จบเกมครับศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์นะครับ ชัยชนะเป็นของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ มีค่าแล้วก็ทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าทีมเยือนเขามาดีนะฮะมาตั้งรับ แล้วเวลาได้บอลเนี่ยไม่มีต่อบอลทำชิ่งกัน เตะทิ้งเตะยาวไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ครึ่งแรกก็เลยดูอึดๆอัดๆนะและลิเวอร์พูลก็ดู เกมรุกไม่ค่อยจะดุดันกระซวกไส้สักเท่าไหร่เล่นเกมเร็วของตัวเองไม่ได้โมซาลาห์ก็แผลงฤทธิ์ไม่ออกอีกครั้ง นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเอเวอร์ตันเนี่ย มีดวงนะครับคือรอดพ้นจากการถูกใบแดงไล่ออกจังหวะที่เจมส์ทาคอฟสกี้ พุ่งเข้าไปสกัดบอลแล้วก็จังหวะตามน้ำเนี่ยไปยันหน้าแข้งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จังหวะนั้นเนี่ยผมเห็นอยู่นะฮะบนอัฒจันทร์ก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันโชคดีนะครับที่ยังมีผู้เล่นครบ 11 คน อย่างไรก็ตามครับมีดวงแล้วก็ไม่มีดวงเช่นกันเอเวอร์ตันได้ประตูก็ล้ำหน้าอีกจังหวะหนึ่งเบโต้หลุดเดี่ยวแหมก็ยิงผ่านมือน้องลูกหมีไปแล้วก็ดันไปชนคานซะอย่างนั้นนะครับจบครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหเด็กหงส์ที่แอนฟิลด์เครียดกันใหญ่นะนั่งแทะเล็บกันสนุกสนานเลยทีเดียวแต่หลายครั้งหลายหนนะฮะที่เราเห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยครึ่งแรกอาจจะดูหนืดๆเหนื่อยๆสร้างความอึดอัดให้กับแฟนบอลแต่ครึ่งหลังเนี่ยมักจะทำได้ดีเร่งเครื่องนะครับเร่งความเร็วเร่งเกมรุกมากขึ้นแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆครึ่งหลังเนี่ยหลังจากที่พักครึ่งไปถูกอาร์เนอร์สล็อตนะครับวางหมากแก้เกมนะครับให้โอวาทปลุกระดมจิตใจกันในห้องแต่งตัวครึ่งหลังลงมาลิเวอร์พูลคึกคักมากขึ้นนะครับเล่นเกมเร็วมากขึ้นบุกมากขึ้นแล้วพอบุกไปบุกไปย้ำไปย้ำไปเนี่ยสุดท้ายก็มาได้ประตูนะครับแล้วสุดท้ายมันเป็นประตูชัยด้วยจากเดียโก้โชต้าพอลิเวอร์พูลได้ประตูก็ ความกดดันมันก็คลายออกไปนะครับหลังจากนั้นก็กองเชียร์นะฮะกลับมาเริงร่าเหมือนเดิมครึ่งแรกนี่แบบโอ้โหเงียบเลยพอครึ่งหลังนี่พอปลดล็อกได้ขึ้นนำได้ก็เชียร์กันสนุกสนานนะฮะร้องเพลงกันร่าเริงเลยลิเวอร์พูลก็ครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวเพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะยิงประตูเพิ่มเอเวอร์ตันได้เกมรุกของเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่าวันนี้พอเสียประตูแล้วก็จบนะครับคือมันต้องยันให้อยู่ภายใน 90 นาทีเท่านั้นพอยันไม่ได้เนี่ยเกมรุกไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะไปทำอะไรเจ้าบ้านอย่างหงแดงสุดท้ายครับลิเวอร์พูลได้ชัยชนะเหนือคู่แค้นนะครับคู่แค้นสำคัญอย่างเอเวอร์ตันแล้วก็เป็นการถอนแค้นจากเกมแรกด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ3แต้มนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาทิ้งห่างอาร์เซนอลเป็น 12 แต้มเหมือนเดิมขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์เข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆครับดูแล้วไม่น่าจะถึง 2-3 นัดสุดท้ายแน่นอนครับดีใจด้วยนะครับพวกพี่ๆผมมาช่วยเป็นกำลังใจให้ถึงแอนฟิลด์เลยทีเดียว <laughs>